ข่าวใหญ่เศรษฐกิจเมื่อวานนี้ก็สืบเนื่องจากกรณีที่เรียกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาตรการกีดกันภาษี หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็เรียกว่าแหมมีการออก เอ่อประกาศกำแพงภาษีกับประเทศคู่ค้า ซึ่งหลายประเทศในโลกนี้ก็เรียกว่าโดนกันทั่วหน้า เอเชียนี้ก็อย่างที่ทราบเนี่ยก็กัมพูชา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เวียดนามนี้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนไทยนี่ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าโดนกันไปหมดล่าสุดเรื่องของมาตรการภาษีทรัมป์เนี่ยก็เลยทำให้ทั่วโลกเนี่ยเกิดความเรียกว่า อลหม่านสับสนเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ ไม่นับรวมถึงกรณีที่สหรัฐอเมริกากับจีนนี้ก็ถือว่าตอนนี้เป็นการประกาศทำสงครามเศรษฐกิจระหว่างกันแล้ว เรื่องนี้ก็เลยทำให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างไปทั่วโลกเลย ไม่เฉพาะแต่ประเทศไทย ล่าสุดเนี่ยกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมีการประเมินการขยายตัวทางเศรษฐกิจสืบเนื่องจากสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ แล้วก็เรื่องของกำแพงภาษีของทรัมป์นี่แหละ คาดการณ์ว่าจากเดิมเนี่ยคิดว่าโลกเนี่ยจะขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม แต่ว่าล่าสุดเนี่ย ไม่ถึงแล้ว ประเมินล่าสุดเนี่ยอาจจะลดลงเหลือแค่ประมาณ สองจุดแปด ขณะที่ประเทศไทยเนี่ยก่อนหน้านี้ ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินว่าไทยจะขยายตัวทางเศรษฐกิจอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า แต่ว่าตอนนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ก็มองว่าน่าจะอยู่เหลือแค่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กรณีนี้ก็เลยทำให้เป็นประเด็นใหญ่ที่รัฐบาลเนี่ยเรียกว่าเพิกเฉยไม่ได้ ล่าสุดนี้ตัวคุณพิชัย ชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เลยออกมาเปิดเผยว่า มีแนวโน้มที่รัฐบาลจะพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้แหละเรื่องภาษีทรัมป์เรื่องสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐก็คือว่าอาจจะมีการเรียกว่าออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เพื่อที่จะมาเรียกว่าลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะ เอ่อ จี ดี พี ที่ถูกมองว่าอาจจะลดลงจากเรื่องกำแพงภาษีทรัมป์โดยเบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีการเรียกว่าออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ซึ่งใช้เม็ดเงินประมาณ ห้าแสนล้านบาท โดย ห้าแสนล้านบาทนี้ตัวคุณพิชัยก็บอกว่าจะเอามาดำเนินโครงการที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ แล้วก็จะพุ่งเป้าไปที่ สาม เรื่องด้วยกัน หนึ่ง ก็คือการกระตุ้นการบริโภคในประเทศ สอง ก็คือการลงทุนขนาดใหญ่ แล้วก็สามก็คือเรื่องของการปล่อยซอฟท์โลนก็คือดอกเบี้ยต่ำให้กับภาคส่วนต่างๆ แล้วก็ล่าสุดที่มีการมองกันเนี่ยตัวคุณพิชัยเองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยที่มองอยู่เนี่ยก็สามารถทำได้หลายอย่างด้วยกัน ทั้งเรื่องงบประมาณ ทั้งเรื่องการกู้เงินจากธนาคารของรัฐ รวมถึง ตัวเลือกสุดท้ายก็คืออาจจะ ใช้บริการเรื่องของการออกพรก.กู้เงินซึ่งก่อนหน้านี้หลายรัฐบาลก็เคยใช้รูปแบบนี้กันมาก่อนในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือในช่วงที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจแรงๆก็เรียกว่ามีหลายปัจจัยด้วยกันแล้วก็ล่าสุดนี้ตัวคุณพิชัยก็บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องภาษีทรัมป์เนี่ยก็จะให้ทางสภาพัฒน์แล้วก็รวมถึงแบงก์ชาติเนี่ยไปเรียกว่าดู เรื่องของมาตรการทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวทั้งตลาดทุนตลาดเงินตลาดพันธบัตรเพื่อที่จะได้เตรียมการรับมือ ขณะเดียวกันในส่วนของการ กระตุ้นเศรษฐกิจนั้นตัวคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่าในส่วนมาตรการที่จะเรียกว่าออกมาดังกล่าวนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรียกว่า มีความพร้อมในการที่จะใช้เงินอยู่แล้ว โดยงบประมาณที่จะนำมาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจก้อนนี้เนี่ยห้าแสนล้านบาทเนี่ยก็อาจจะมาจากสี่ส่วนด้วยกัน หนึ่งก็คือเรื่องของงบประมาณ ของรัฐ สองก็คืองบกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตอนนี้มีอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน แล้วก็สามก็คือการปล่อยกู้ของธนาคารของรัฐแล้วก็สี่ก็คือการออกพรก.กู้เงิน ก็ดูว่า สามารถทำได้สี่แนวทางด้วยกันแต่ว่าคุณลวรณก็บอกว่าในส่วนของเรื่องของความเป็นห่วงที่หลายคนเป็นห่วงว่าการออกพรก.กู้เงินถ้าออกทั้งก้อนใหญ่เลยห้าแสนล้านเนี่ยมันอาจจะไปกระทบกับ ตัวเลข จี ดี พี หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวคุณลวรณก็บอกว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าล่าสุดเนี่ย จี ดี พี หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของเราเนี่ยยุก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่จุดสองหนึ่ง ซึ่งถือว่าก็ยังไม่สูงมากถ้าเทียบกับหลายประเทศซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้มีเรียกว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยสูงขึ้นแต่ว่าตัวคุณลวรณก็บอกว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรปัจจุบันนี้ตัวเลข จี ดี พี หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของเราเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่จุดสองหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการเรียกว่า กู้เงินมากระตุ้นเศรษฐกิจห้าแสนล้านนี้ก็จะทำให้หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยก็จะขยับขึ้นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปอยู่ราวๆ หกสิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง เท่านั้นซึ่งตัวปลัดกระทรวงการคลังนี่ก็บอกว่ายังอยู่ในภาวะที่เรียกว่ารับได้บริหารจัดการได้ เพราะว่าในส่วนของหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยหลายประเทศนี่ก็ไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บางประเทศนี่ก็สูงกว่านั้น ซึ่งหลายต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้มองเรื่องหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี แต่เขามองขีดความสามารถในเรื่องของการเรียกว่า ใช้จ่ายมากกว่าแล้วก็ เรื่องของการกู้เงินนี้ก็ต้องไปเรียกว่าต้องไปผ่านหลายส่วนด้วยกัน ถ้ารัฐบาลจะออกพรก.กู้เงินห้าแสนล้านจริงๆเนี่ยก็จะต้องไปถามกฤษฎีกาด้วยแล้วก็ต้องมีการชี้แจงต่อสภาด้วยเพราะว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านผู้ชมใครตามก็จะรู้ว่าการออกพรก.กู้เงินเนี่ยมันต้องไปเข้ามาตราหนึ่งเจ็ดสองของรัฐธรรมนูญคือ ต้องเป็นการออกเพื่อเหตุผลก็คือว่าเพื่อความปลอดภัยของชาติ ความปลอดภัยของสาธารณะ และก็เพื่อเศรษฐกิจของประเทศ หรือกรณีที่มีความจำเป็นเรื่องภัยพิบัติร้ายแรงจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันยาวๆ เรื่องภาษีทรัมป์เป็นเรื่องที่รัฐบาลแหมต้องทำหลาย หลายหน้าด้วยกัน ด้านหนึ่งในประเทศก็ต้องเรียกว่าอย่างที่เราบอกก็คืออาจจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ห้าแสนล้าน อีกด้านหนึ่งก็ต้องไปเจรจากับทางสหรัฐอเมริกา ซึ่งล่าสุดนี้แหมก็มีหลายประเทศในเอเชียเนี่ยประมาณ หก ประเทศเนี่ยเดินทางไปคุยกับทางอเมริกาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย มาเลเซีย รวมถึงยักษ์ใหญ่ในเอเชียอย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็อินเดีย ไทยตอนนี้ก็รออยู่ ก็ต้องบอกว่ามาตรการภาษีทรัมป์เรื่องกำแพงภาษีนี่ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ที่จะไปกระทบเศรษฐกิจในวงกว้าง รัฐบาลก็ต้องทำหลายเรื่องด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนี่แหละ ก็ต้องดูว่า ห้าแสนล้าน ถึงเวลาจริงๆจะออกมาได้หรือไม่ แล้วก็จะออกมารูปแบบไหน